สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสาระแนเห็ดนะครับผมวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับไปเรียนรู้วิธีการรดน้ำเห็ดในฤดูร้อนรดยังไงให้ถูกต้องรดยังไงให้พอเหมาะพอดีนะครับทำให้เห็ดเรานะครับสมดุลไม่เหี่ยวแห้งจนเกินไปหรือว่าแฉะจนเกินไปนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับผมในฤดูร้อนเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าเห็ดนางฟ้าเนี่ยจะออกได้ยากมากนะครับแล้วยิ่งตอนนี้นะครับอุณหภูมิบางวันนะครับอยู่ที่ สามสิบแปด องศาถึง สี่สิบ องศากันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งก็เป็นการยากขึ้นไปอีกนะฮะที่จะทำให้เห็ดนางฟ้าออกได้นะครับช่วงนี้จะสังเกตว่าในตลาดจะไม่ค่อยมีดอกเห็ดนะครับเพราะว่าเห็ดนางฟ้าจะไม่ออกแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือฝนก็ไม่ตกทิ้งช่วงมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการรดน้ำเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่สามารถที่พอจะช่วยได้นะครับประคับประคองให้พอมีเห็ด ได้ในช่วงฤดูร้อนนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปเป็นการแนะนำนะครับการรดน้ำที่ละเอียดขึ้นไปอีกนะฮะเพราะว่าคลิปการรดน้ำเนี่ยทำไปหลายคลิปแล้วนะครับแต่วันนี้จะเริ่มตั้งแต่ ใช้น้ำอะไรใช้เครื่องมือยังไงนะครับรดแค่ไหนกี่ชั่วโมงรดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะแต่อยากจะฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับผม การจะปลูกเห็ดจริงๆต้องควรให้เหมาะกับฤดูนะครับผมอย่างเช่นฤดูนี้นะครับใครที่ทำเห็ดนางฟ้านะครับใครที่ซื้อก้อนหรืออะไรไปเนี่ยนะฮะก็ลำบากหน่อยนะครับเรื่องการดูแลแต่ถ้าเป็นเห็ดที่เขาชอบร้อนอย่างเช่นนี่นะครับเห็ดขอนนะครับเพื่อนๆลองดูเห็ดขอนนี่นะครับ อากาศยิ่งร้อนเขาก็ยิ่งเดินดีนะครับเนี่ยจะสังเกตว่าก็จะมีเริ่มปูดเริ่มอะไรออกมาแล้วนะครับเริ่มที่จะแทงเริ่มที่อยากจะดันออกมาแล้วนะครับคือเห็ดตัวนี้จะชอบอากาศร้อนนะฮะเห็ดขอนขาวขอนดำนะครับเขาจะชอบอากาศร้อนเห็ดฟางต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นการจะทำเห็ดนะจริงๆควรจะต้องศึกษานะครับว่าเห็ดอะไรชอบอากาศแบบไหนอุณหภูมิยังไงความชื้นเท่าไหร่นะครับแล้วเราจะปลูกเห็ดได้ผลผลิตดีโดยที่ไม่ต้องพยายามเยอะนะฮะบางคนเลี้ยงเห็ดในช่วงฤดูร้อนต้องพยายามมากกว่าเลี้ยงเห็ดในฤดูอื่นมากเป็นพิเศษนะครับเอาละครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยว่าการรดน้ำเนี่ย เราทำยังไงกันบ้างนะครับไปกัน เอาละครับเริ่มแรกเลยจุดเริ่มต้นนะครับเราก็ ใช้น้ำอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะตอบคำถามนี้ใช้น้ำประปาก็ได้นะฮะจะใช้น้ำบาดาลก็ได้นะครับขอให้เป็นน้ำสะอาดนะครับจะเป็นน้ำฝนน้ำบ่อได้หมดเลย ให้เป็นน้ำสะอาดที่ไม่มีกลิ่นนะครับสามารถรดเห็ดได้นะครับผมอย่างที่ฟาร์มเนี่ยนะครับก็จะมีถังพักน้ำตัวนี้นะครับน้ำที่มาเนี่ยที่ใช้รดเห็ดเนี่ยของที่ฟาร์มเนี่ยเป็นน้ำประปานะครับ ก็จะมีปริมาณคลอรีนอยู่นะครับซึ่งหลายๆคนก็เป็นกังวลอยู่ว่าคลอรีนสามารถเอาไปลดเห็ดได้ไหมก็ตอบว่าได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าน้ำที่เข้ามานะจะถูกพักอยู่ในถังนะครับชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีระบบลูกลอยเติมน้ำอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับน้ำที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็ผ่านการนอนก้นนะที่เอาไปใช้เนี่ยนะครับทำให้คลอรีนเนี่ยมันเจือจางลงนะครับผมก็สามารถที่จะเอาไปลดได้นะครับส่วนใครที่มีน้ำเปิดจะก๊อกเป็นคลอรีนโดยตรงก็ไม่ต้องกังวลใดๆนะครับเพราะว่าอีกระบบหนึ่งตรงนู้นนะครับมันจะมีท่อที่มาจาก ตัวท่อเมนของประปาโดยตรงซึ่งผมเอาไว้ลดพวกเห็ดขอนเห็ดนางฟ้าโรงที่ใช้สายยางนะครับก็ถามว่าลดได้ไหมมีคลอรีนต่อตรงนี้ว่าลดได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเห็ดก็ออกปกติซึ่งหลายๆคนอาจจะดูหลายๆคลิปไปแล้วก็เห็ดก็ออกนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าน้ำเราใช้น้ำอะไรลดก็คือคำตอบคือน้ำสะอาดดีที่สุดอย่าให้มีกลิ่นนะครับผม น้ำพอเข้ามาพักที่ถังนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะปั๊มไปที่โรงต่างๆนะครับไอตัว ปั๊มน้ำตัวนี้เป็นปั๊มแบบอัตโนมัตินะครับ สามารถจ่ายน้ำได้ อันตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ จ่ายน้ำไปที่โรงเห็ดพร้อมกันได้ สองโรงเรือนนะครับผมเป็นโรงเรือนขนาดสี่คูณหก สองโรงเรือนนะครับรดน้ำได้ครั้งละสองโรงเรือนโดยการเปิดวาล์วนะครับถ้าเราเปิดวาล์วตัวนี้นะครับเขาก็จะวิ่งไปสองโรงนะครับซึ่งต่อท่อไปที่โรงแล้วนะครับแล้วที่ปลายสายนะครับแต่ละโรงเรือนก็จะมีสปริงเกอร์อยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวนะครับเป็นตัวสะบัดน้ำนะครับเพื่อเป็นการรดน้ำเห็ดนั่นเองนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เป็นเจ็ดชุดนะครับจะรดน้ำเห็ดได้ทั้งหมดสิบสี่โรงเรือนนะครับแต่ตอนนี้นะครับโรงเรือนที่มีก้อนเห็ดจริงๆนะครับก็เหลืออยู่ประมาณสัก หกเจ็ด โรงเรือนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะใช้งานไม่ไม่ได้หมดอย่างนี้นะครับเวลาเราเปิดรดน้ำก็คือเราเสียบปั๊มน้ำก็จะทำงานอัตโนมัติถูกไหมครับถ้าเราเปิดวาล์วเนี่ยเขาก็จะทำงานปั๊มน้ำไปรดเลยนะครับตามที่เราได้ต่อท่อสปริงเกอร์เอาไว้นะฮะเปิดก็เปิดทีละก๊อกเปิดก๊อกหนึ่งก็ สามถึงห้า นาทีนะครับก็ไล่ไปนะฮะ สามถึงห้า นาทีนะครับแล้วแต่อากาศของแต่ละวันนะครับมันไม่เหมือนกันเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูโรงที่มีดอกเห็ดก็คือเอ่อโรงเห็ดนางรมเทานะครับดูการรดน้ำของสปริงเกอร์ตัวนี้หลังจากที่เราเปิดไปแล้วนะครับการรดน้ำเนี่ยมันมีแรงสะบัดมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วเราต้องเปิดเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับดอกเห็ดต้องเปียกประมาณไหนถึงจะพอนะครับอันไหนคือเปียกมากไปอันไหนคือเปียกน้อยไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เอาละครับนี่ก็เป็นโรงเรือนเพาะเห็ดนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นเห็ดนางลมเทานะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการสังเกตให้นะครับว่าเรารดน้ำแค่ไหนถึงจะพอในแต่ละวันนะครับในแต่ละวันเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดนะครับสี่ช่วงเวลาด้วยกันนะฮะการรดน้ำเห็ดเนี่ยจริงๆแล้วเราควรรดครั้งที่หนึ่งนะครับให้แห้งภายในสามชั่วโมงนะครับครั้งต่อไปถึงเริ่มรดได้เราไม่ควรที่จะรด สามชั่วโมงเสร็จรดทันทีสามชั่วโมงเสร็จรดทันทีนะครับซึ่งการคายน้ำของดอกเห็ดเนี่ยเขาจะทำไม่ทันนะครับระยะเวลาในการแห้งของดอกเห็ดที่เรารดหนึ่งครั้งเนี่ยถ้าเราลดในปริมาณที่พอดีนะครับในปริมาณที่พอดีเราดูยังไงนะฮะลองมาจับที่ดอกนะฮะอ่ะมาใกล้ๆดอกเห็ดเนี่ยนะครับตอนนี้เราเห็นตรงนี้นะครับเราใช้ความอ่าเรียกว่า สัมผัสนะฮะสัมผัสดูผมรดน้ำไปเมื่อตอนประมาณสิบโมงเช้านะครับทำไมถึงเริ่มรดเมื่อตอนสิบโมงเช้านะครับเพราะว่าความชื้นในอากาศนะครับที่ยังมีอยู่ต่อเนื่องมาจากเมื่อตอนกลางคืนนะฮะตอนกลางคืนที่เราเคยวัดด้วย เครื่องวัดความชื้นให้ดูไปแล้วนั้น ช่วงเวลาตั้งแต่ตีสี่เป็นต้นไปนะครับจนถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยความชื้นในโรงเรือนเรายังมีเยอะอยู่นะครับบางครั้งเราสามารถจะลดได้ในระยะเวลาช่วงสายๆนะครับก็คือตั้งแต่เก้าถึงสิบโมงขึ้นไปนะครับเราก็จะ ความชื้นช่วงนี้ก็จะเริ่มตกลงมานะครับก็ให้เราทำการรดน้ำเห็ดได้ในช่วงเก้าโมงถึงสิบโมงนะครับแต่นะฮะในทั้งนั้นทั้งนี้ใครนะครับที่ไม่ได้เป็นโรงเรือนอย่างนี้อาจจะซื้อก้อนไปทดลองนะครับ สิบก้อนยี่สิบก้อนอ่าเราก็ ไม่จำเป็นต้องรอเวลาแบบนั้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่า เราไม่ได้มีโรงเรือนเป็นกิจลักษณะนะครับการเรื่องเก็บความชื้นอุณหภูมิอย่างเงี้ยเราไม่แน่ว่า มันจะพอหรือไม่พอยังไงนะฮะเราก็ลดไปตามรอบเลยให้เราลดนะครับในฤดูร้อนแบบนี้นะครับ ให้เราลดทุกๆสี่ชั่วโมงนะครับ การที่จะลดน้อยลดเยอะเดี๋ยวผมมาบอกให้นะครับ เราสังเกตนะครับเมื่อเช้าเนี่ยเราลดไปแล้วนะครับปกติเนี่ยโรงนี้จะเปิดสปริงเกอร์ใช้ระยะเวลาในการลดอยู่ราวๆ สามถึงสี่ นาทีต่อครั้งนะครับจะเห็นว่าจุดสปริงเกอร์เนี่ยสองฝั่งเนี่ยจะมีทั้งหมดฝั่งละสี่ฝั่งละสี่หัวนะครับมันก็จะสลัด ไปทั่วๆโรงเลยนะครับสี่หัวเนี่ย ความชื้นเนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่สแลนด้วยนะครับที่ก้อนเห็ดด้วยนะแล้วก็ ลงไปที่ทรายข้างล่างด้วยนะครับเพราะฉะนั้น สี่นาทีสำหรับโรงขนาด สี่คูณหกเนี่ยถือว่าพอดีนะครับผมแต่ มันจะแห้งภายในระยะเวลาสามชั่วโมงนะฮะสังเกตว่าตอนนี้ที่ถ่ายทำเนี่ยนะครับช่วงเวลาวันนี้นะครับที่มีอากาศร้อนเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ราวๆบ่ายโมงนิดๆนะครับรดตั้งแต่สี่โมงก็ผ่านไปแล้วสี่ชั่วโมงนะครับเราลองมาจับดอกเห็ดดูนะครับจับดูว่าตอนนี้ หลังจากที่เรารดน้ำใหม่ๆเนี่ยดอกเห็ดมันจะเย็นชื้นใช่ไหมครับถ้าถ้าเรามาจับอีกทีหลังที่ผ่านไปแล้วสี่ชั่วโมงเนี่ยความชื้นของที่ดอกเห็ดเนี่ย มันจะไม่ชื้นแล้วมันจะแห้งนะครับมันจะแห้งนะฮะเพราะถ้าบริเวณดอกเห็ดเนี่ยมันเริ่มแห้งแล้วนะครับเราสามารถจะรดน้ำรอบต่อไปได้เลยนะครับก็คือ ทุกๆสี่ชั่วโมงนะครับจะเป็นการรดน้ำที่พอเหมาะพอดีนะครับสำหรับการรดน้ำเห็ดนะครับผมแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เห็ดนางลมกับเห็ดภูฐานก็ต้องการปริมาณน้ำไม่เท่ากันนะฮะอย่างเห็ดนางรมเทาเนี่ยเขาจะต้องการน้ำน้อยกว่าเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับเพราะฉะนั้น สามถึงสี่นาทีเนี่ยคือพอแล้วแต่ถ้าเป็นนางฟ้าภูฐานเนี่ยอาจจะใช้เวลา สี่ถึงห้า นาทีได้นะครับผมเพราะว่า โครงสร้างของดอกนะครับปริมาณการอมน้ำของเขาเนี่ยแตกต่างกันนั่นเองนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะทำการรดน้ำให้ดูนะครับว่า รดน้ำแค่ไหนเปียกประมาณไหนถึงใช้ได้นะครับ เอาละครับเพื่อนๆลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะรดสายยางให้ดูก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับจะให้เห็นความแตกต่างระหว่างอันนี้กับอันนี้นะครับถ้าเราจับดอกอันนี้นะครับซึ่งดอกตัวนี้เนี่ยมันอยู่ใกล้กับพื้นซึ่งมันมีความชื้นของทรายนะครับตัวนี้จะเย็นนะดอกจะเย็นกว่าตัวนี้ซึ่งเมื่อกี้เราเอามาจากข้างบนนู้นนะครับผม ระยะห่างของชั้นความสูงก็มีผลต่อความชื้นของดอกเห็ดอันไหนที่อยู่ใกล้กับพื้นเนี่ยนะครับถ้าเรายังจับจับดอกดูนะครับจะมีความชื้นมากกว่านะครับไอ้ดอกที่มันอยู่ด้านบนๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาถ้าหนึ่งเรารดน้ำสายยางนะครับให้เราเน้น บริเวณด้านบนให้เปียกหน่อยนะครับส่วนบริเวณด้านล่างนี้นะครับก็ ลดไม่ต้องมากเท่าไหร่เพราะว่าความชื้นที่พื้นเนี่ยมันสามารถจะดูดซับเอาไปได้เอาไปใช้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมรดให้ดู นี่นะครับสายยางเราเปิดอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราตอนนี้น้ำมันร้อนกลางวันนะ ฉีดทิ้งไปก่อนฉีดไปที่พื้นก่อนอย่าเพิ่งไปรดมันร้อน อ่ะเวลาเรารดนะครับเราก็รด แค่นี้เองครับเห็นไหมว่า ไม่ได้รดนานเลย ไม่ถึงห้าวินาทีด้วยนะเนี่ยนะครับเพื่อนๆลองดูเนี่ยไม่ถึงห้าวินาทีนี่เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เนี่ยรดแค่นี้เองนะครับ ดอกเห็ดเราก็แค่ชุ่มชื้นแค่นี้นะครับ มันก็สามารถอยู่ไปได้อีก สามถึงสี่ ชั่วโมงกว่ามันจะแห้งอีกทีนะครับ แต่ที่สำคัญคือพื้นที่เราจะต้องอาฉีดด้วยหรือว่าข้างๆนะครับสแลนนะฮะการรดด้วยสปริงเกอร์มันจึงมันจึงทำให้ความชื้นมวลรวมในในโรงเรือนเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเรารดแต่สายยางอย่างเดียวนะครับ เราไม่ได้มีสปริงเกอร์ช่วย มันก็จะชื้นอยู่ที่บริเวณก้อนกับดอกนะครับ แต่อุณหภูมิมวลรวมในโรงเราเนี่ย มันก็ยังไม่เย็นเท่าที่ควรนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำไมคนนึงรดน้ำมากเหลือเกินรดทุกวันวันหนึ่งหลายเวลา แต่ว่า เห็ดก็ยังไม่ออกดอก เพราะว่าความชื้นเนี่ยมันมีอยู่แค่บริเวณตรงนี้นะ ตรงบริเวณภายนอกเนี่ย ถ้าฝนมันไม่ตก ในนอกโรงเรือนเนี่ยมันก็ร้อนมากนะครับ เพราะฉะนั้น จะสังเกตว่าทำไมเวลาฝนตกหรือฝนตั้งเขาหรือมีฝนมา บริเวณใกล้ๆพื้นที่ใกล้เคียงเห็ดจะทยอยกันออกนะ เพราะว่าเห็ดเนี่ยเขารับรู้ได้ถึงความชื้นในอากาศนะ ความชื้นสัมผัสในอากาศ ไอ้ความชื้นที่เราให้เขาตอนนี้เป็นความชื้นหล่อเลี้ยงของเขาเพื่อให้ตัวเขาเนี่ยมีน้ำคือในดอกเห็ดเนี่ยมีน้ำอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าเราไม่ให้น้ำเลยไม่ไม่รดน้ำเลยนะครับ น้ำในนี้จะสูญเสียไป ในดอกเห็ดเนี่ยนะครับ จะสูญเสียไปกับความชื้นสัมผัสในโรงเรือนเราที่มันน้อยนะฮะ มันจะสูญเสียออกไปทำให้ดอกเราแห้งแกรนนะฮะ เหลือง ที่เรารดน้ำเนี่ยเพื่อเพิ่มความชื้นให้ดอกเห็ด แต่ เรื่องการรดน้ำให้เห็ดออกดอกเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันนะฮะ การทำให้เห็ดออกดอก มันจะต้องอาศัยสภาวะแวดล้อมความชื้นมวลรวมก็คือไม่ใช่ความชื้นแต่ในโรงเรือนอย่างเดียวนะ ภายนอกโรงเรือนบริเวณรัศมีรอบๆเนี่ย ฟาร์มเห็ดเนี่ย มันจะต้องมีความเย็นเหมือนกันนะ เย็นเหมือนตอนฝนจะตก หรือเย็นเหมือนฝนตกใหม่ๆ อย่างนี้จะส่งผลให้เห็ดออกนะฮะ แต่ถ้าเรารดน้ำแค่โรงเรือนเนี่ย เห็ดเนี่ยมันจะรักษารูปทรงของมันไว้ได้ จะไม่แห้งไม่เหี่ยวไม่แก่นนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นคำถามที่ว่าทำไม รดน้ำมากๆเห็ดก็ไม่ออกเหมือนเดิมนะ เพราะว่าความชื้นมวลรวมมันไม่มีนะครับ ก็เมื่อกี้รดให้ดูไปแล้วนะ เนี่ยทีนี้พอเรารดเสร็จเราลองมาจับดูนะครับ ตอนนี้ความเย็นกับความชื้นที่ดอกเนี่ย มันจะเย็นและชื้นขึ้นมาแล้วทีนี้นะครับ แล้วทีนี้เราเราอยากรู้ว่าเราจะต้องรดอีก อีกนานแค่ไหนเราจะมารดอีกทีนะครับ เราก็ต้องมาจับดอกดูนะครับ ว่าดอกที่เรารดไปเมื่อกี้ มันเริ่มมันเริ่มจะไม่เย็นมือแล้วนะ มันเริ่มจับแล้วมันคือมันแห้งมันมีความชื้น เราก็ต้องรดอีกครั้งหนึ่งนะ ใช้ความรู้สึกใช้การจับสัมผัสดูก่อนช่วงแรกๆ เพราะเรายังไม่มีความชำนาญนะครับ วิธีการรดสายยางหรือว่าสปริงเกอร์ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะฮะคือลองจับสังเกตดูที่ดอกดูนะฮะความชื้นเย็นไหมดอกเย็นหรือยังหลังจากเรารดน้ำ พอผ่านไปอีก สามสี่ ชั่วโมงมาจับดูอีกทีอ้าวถ้าดอกไม่เย็นแล้วความชื้นไม่มีแล้วก็ให้รดอีกแต่ถ้ายังเย็นยังชื้นอยู่เหมือนเดิมก็อย่าเพิ่งไปรดแสดงว่าเมื่อกี้เรารดน้ำมากเกินไปนะฮะนี่ก็เป็นทริควิธีสังเกตนะครับการรดน้ำในช่วงหน้าร้อนที่มีอุณหภูมิสูงให้ความชื้นของดอกเนี่ยมันอยู่สม่ำเสมอพอดีทำให้ให้ดอกที่มันออกมาเนี่ยไม่เหี่ยวแห้งและแกรนแล้วก็ตายนะครับผม สำคัญนะครับเรื่องความชื้นกับการรดน้ำเห็ดนะเดี๋ยวผมจะไปเปิดสปริงเกอร์ให้ดูนะครับคร่าวๆว่ามันสลัดเนี่ยมันสลัดเป็นยังไงไปทางไหนบ้างนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันสลัดไปยังไงแต่ถ่ายให้ดูชัดๆไม่ได้นะครับแต่ว่าจะเห็นฝอยละอองในโรงเรือนนะครับเห็นฝอยละอองน้ำนะครับที่สลัดออกไปทั่วๆนะครับมันจะไปเปียกที่สแลนนะครับที่หลังคาแล้วก็ที่ตัวดอกตัวก้อนนะครับทำให้ความชื้นในโรงเรือนเนี่ยมันพอเพียงอันนี้เราเปิดแค่ สามสี่ นาทีก็พอแล้วนะครับความชื้นเราก็พอแล้วอ่ะโอเคงั้นแค่นี้แหละเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแค่นี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมไปปิดละ เอาละครับเมื่อกี้เพื่อนๆก็ดูการรดน้ำด้วยสปริงเกอร์ไปแล้วนะครับข้อเสียของการรดน้ำด้วยสปริงเกอร์คือเนี่ยนะครับน้ำมันจะสลัดไปโดนในหลังคาจากเนี่ยฮะทำให้จากผุนะครับเราจะต้องคอยเปลี่ยนจากเร็วกว่าปกตินะฮะแต่ข้อดีก็คือความเย็นที่เพิ่มขึ้นมามันจะเพิ่มขึ้นมาอย่างทันทีเลยนะครับเนี่ยสแลนนี้เปียกสแลนตรงนี้เปียกนะจากเนี่ยแล้วน้ำมันก็จะหยดลงมาสังเกตเมื่อกี้เราเปิดนิดเดียวนะครับที่พื้นน้ำเจิ่งนองเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ได้เปิดนานนะครับประมาณ สามสี่ นาทีก็พอแล้วทีนี้พอเราเปิด สามสี่ นาทีปุ๊บเราก็ทำเหมือนเดิมครับจับดูดอกนะครับความชื้นมีความชื้นมีเปียกไหมแล้วอีก สามสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเรามาจับดูอีกทีถ้ามันแห้งแสดงว่าลดน้อยไปเราก็เพิ่มเวลานะครับแต่ถ้ามันยังเปียกอยู่คราวหน้าเราก็ลดให้น้อยลงนะครับแล้วเราก็มาลองคำนวณดูอีกทีว่าจริงๆแล้วการลดน้ำเนี่ยของเราเองเนี่ยถ้าเราลดแค่นี้สามนาทีสี่นาทีเนี่ยเหมาะหรือยังนะฮะถ้ายังไม่เหมาะเราก็เพิ่มลดเอาได้นะครับโดยการจับจุดที่ดอกเป็นสำคัญนะครับว่าภายในสี่ชั่วโมงเขาแห้งไหมถ้าเขาไม่แห้งแสดงเราลดเปียกเกินไปถ้าสาม สาม สี่ชั่วโมงเนี่ยแห้งตั้งแต่สามชั่วโมงแรกแล้วนะครับก็แสดงว่าให้เพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นการลดน้ำที่เหมาะสมพอเหมาะพอดีนะครับคลิปนี้ก็มาฝากกันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้ายังไม่ได้กดติดตามนะครับใครที่อยากจะได้ก้อนไปทดลองเพาะนะครับ เห็ดนางรมเนี่ยนะฮะไม่ว่าฤดูไหนมันร้อนกว่านี้มันก็ออกนะฮะแต่ได้เห็ดนางฟ้านะครับช่วงนี้ก็จะออกยากนิดนึงนะครับถ้าใครอยากได้นะครับไปลองเพาะดูนะครับก็กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับมีแอป Lazada กับ Shopee ลองกดสั่งซื้อได้ส่วนใครอยากได้อุปกรณ์เพาะเห็ดก็ด้านท้ายคลิปก็มีลงเบอร์ไว้ให้แล้วนะฮะแอดไลน์มาสั่งกันได้นะครับผมโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ